สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เมื่อกี้นั่งเรือมาจากท่าเรือวัดศรีบุญเรือง มาจากทางนู้น <laughs> แล้วก็เรือก็ไปทางนี้แล้ว อันนี้อยู่เดอะมอลล์บางกะปินะคะ มาถึงเดอะมอลล์บางกะปิแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะเดินไปนะคะ เดินทะลุไปทางนู้น เดิน เดินออกไปหน้าห้าง เดินออกไปหน้าห้างแล้วก็ไปไปต่อรถเมล์สายเก้าหกหรือไม่ก็หนึ่งสี่ห้าไปหมอชิตนะคะ <laughs> อุ้ยลมแรงอ่ะ ลมแรง หมวกออก อุ้ยลมแรง ลมแรง <laughs> เดี๋ยวจะเดินเข้าไปทางนี้ ทางนี้มีทางเข้า ไปทะลุหน้าห้างเดอะมอลล์บางกะปิ ใส่แมสกัน เดินไปทางนู้น เป็นใต้ถุนเดอะมอลล์ <laughs> ลานจอดรถ